โยโรวัสซาสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าตัวเกม ODIN Valhalla Rising นะในเซิร์ฟของญี่ปุ่นนะครับท่านผู้ชมนะเปิดให้เล่นนะครับในส่วนของ iOS Android แล้วก็ PC ไปที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าต้องย้ายไปในส่วนของ store ญี่ปุ่นนะเพื่อที่จะโหลดเจ้าตัวเกมนี้มาเล่นได้นะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะท่านผู้ชมนะเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแบบว่าแนว 3D MMORPG นะที่จริงเกมเนี่ยมันเปิดมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับในเซิร์ฟเกาหลีนะแต่ล่าสุดนี้เขาเปิดขยายไปในส่วนของเซิร์ฟญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะแล้วก็น่าจะเปิดให้ทยอยให้เล่นตามโซนภูมิภาคต่างๆ ในเร็วนี้นะครับตัวนี้นะครับพัฒนาจากตัวจากตัวพัฒนาโปรแกรมจาก Unreal Engine 4 นะท่านผู้ชมนะมีเล่นทั้งหมด4คลาสนะในส่วนของคลาสต่างๆนะครับผมจะอธิบายให้ฟังนะครับมีส่วนไอตัวนี้นะครับนี่คลาสเวทนะท่านผู้ชมนะแล้วก็คลาสดาบนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็ในส่วนของคลาสธนูนะครับโขตรึงแล้วก็ในส่วนของอันนี้คลาสอะไรอ่ะสายฮิวเหรอ สายฮิวนะคนดูนะมาเราจะมาเล่นกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเล่นสายดาบแล้วกันเนาะนี่ ตึงๆนะแล้วตัวเกมนี้นะครับมันเป็นแบบมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคนดูมันเป็น ภาษาญี่ปุ่นนะคนดูอ่ะพูดอย่างนี้นะครับเป็นภาษาญี่ปุ่นนะฮะเดี๋ยวผมจะตั้งชื่อนะผมจะทำการตั้งชื่อไป อ้าวตั้งไม่ได้แป๊บนึง โอเคตอนนี้ผมก็ทำการแบบว่าตั้งชื่อไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะมา
おい、あの噂聞いたか？マナハイの沖にこの船よりずっと大きい海蛇がいるって噂だ。
ว่านี่ก็เป็น cutscene นะครับให้เห็นนะท่านผู้ชมนะอันนี้พี่เล่นบนมือถือ Lenovo Legion Duel 2 นะฮะLenovo Legion Duel 2นะคนดูนะไปโหลดมาเล่นไปซื้อมาเล่นกันได้นะครับ
はあ？とんでもないこと言うな。本 当だってば。今日捜索船が出た理由もその海蛇を探すためだっていう話だぞ。
ลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะมันสามารถที่จะต่อออกจอได้นะครับแบบโคตรโหดโคตรตรึงโคตรอันตรายเลยนะคนดูนะนี่ต่อออกจอได้ด้วยนะครับมาว่าโอเคคนดูอันนี้เราต้องทำการกำจัดไอ้พวกนี้ก่อนนะฮะสินะไม่มีปัญหาเลยพี่นี่เป็นไงล่ะฟันแบบ auto เฮ้ยมันไปฟันแบบ auto ได้ด้วยคนดูนะโคตรโหดอันนี้มันเป็นพวก monster นี่มันเหมือน Xenomorph เลยนะนี่คนดูนะ ฟันเป็นไงล่ะเอ้ยกดปุ่มต่อสู้ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยพูดได้ด้วยนะครับ โอเคนี่เป็นปุ่มดาบนะฮะท่านผู้ชมนะ นี่เป็นไงล่ะโคตรโหดโคตรตรึง เอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะเอาว่ะต่อไปให้ใช้ skill นี่สินะโอเคไม่มีปัญหาครับพี่ กดไปเลยเด็กครับ ไหนมันให้กดยังไงอันนี้ อ้าวกดไม่ติด อ๋อโอเคมันให้กดปัดลงนะเมื่อกี้นี้นี่เฮ้ยเอาว่ะ โคตรโหดโคตรตึงเราสามารถหันจอได้ด้วยนะคุณดูนะนี่เดินได้นะครับปกติเลยเชด โอ้ยโคตรโหดโคตรตึงเลยอะพี่เอาดิมาดิ มาดิครับสวนเลยดิ critical ติด critical ตึงๆอันนี้ต้องช่วยคนบนเรือนะคนดูนะ เอาละมาคนดูเฮ้ยไอตัวนี้มันอยู่ตรงนี้นี่เป็นไงล่ะเข้าไปฟันเลยดิโคตรโหดโคตรตรึงนี่มันจะเป็นแบบ skill combo ให้เองเลยนะท่านผู้ชมนะเฮ้ยอันนี้น่าจะเป็นบอสมาว่ะคนดูไป let's go ไปเลยเด้ครับ นี่ใส่กับบอสใส่กับบอสนี่สายโลนะครับ skill มันจะ auto ให้เองหมดเลยนะฮะคนดูที่จริงเรากดตีแค่ทีเดียวนะครับ quest มันอยู่มุมบนนะครับเห็นไหมมุมบนขวามือนะฮะ นี่ เอาซี่เอาซี่โคตรโหดโคตรตรึง เอาว่าเอาว่า มาว่ะมาว่ะ เฮ้ยตัวอะไรมาน่ะ อันนี้เป็นเรือไวกิ้งนะ โหมังกร ไม่ใช่มังกรหรือเปล่าที่มันอยู่ในน้ำ นั่นเป็นมังกรไม่ใช่คาเคนคาเคนหรือเปล่าที่จริงอ่ะผมจะเกริ่นประวัติสั้นๆของไวกิ้งให้ฟังนะไวกิ้งเนี่ยเขาเคยอยู่อาศัยนะครับในส่วนของสแกนดิเนเวียทางตอนเหนือนะท่านผู้ชมนะก็คือประเทศนอร์เวย์สวีเดนในทุกวันนี้นะท่านผู้ชมนะตรงนั้นแหละนะครับทีนี้เมื่อก่อนเขาเคยแบบว่าต่อสู้กับพวกเกาะอังกฤษนะอังกฤษเนี่ยสมัยตั้งแต่ปีพันเท่าไหร่วะคนดูผมจำไม่ได้มานานแล้วแต่ว่าไวกิ้งอ่ะอยากจะบอกว่าถิ่นฐานเขามาจากตรงนั้นนะท่านผู้ชมนะ <coughs> โคตรโหดไวกิ้งจะมีร่างกายที่กำยำและสูงใหญ่นะครับเฮ้ยมาแล้วว่ะโอ้โห โหตรึงเลยว่ะพี่ เอาว่ะ มาเราจะไปลุยกันต่อเลยครับหลังจากที่เราแพร่มกันมา <laughs> พล่ามกันมาเยอะนะท่านผู้ชมนะ เอาว่าโหภาพสวยเหมือนกันนะเนี่ยคนดูดูดิโคตรตรึงโอ้ภาพแบบสวยจัดเลยแหละคนดูนะเฮ้ยมันให้เราไปทำอะไรเนี่ย quest แรกนะน่าจะให้ไปตีพวกนี้แน่นอนเลย มาฉันจะฆ่าแกนี่ไอ้พวกเล่นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเล่นสายธนูแม่งชิวจัดเลยนะคนดูดูเดี๋ยว ไปแล้วเรากด quest ก่อนนี้ quest ให้ทำอะไรวะ อ๋ออันนี้คืออะไรอ่ะ
大丈夫？さあ。
อธิบายโอเคปุ่มยงปุ่มยานี่วิ่งไปก่อนนะครับเรากดวิ่งตาม quest ได้เลยนะกดไปที่ตรง quest นะครับมันจะวิ่งไปเองนะครับอัตโนมัตินะครับคนดูนะมีระบบเลเวลด้านล่างนะสีเขียวนะครับ
あなた、怪我はない？どこから来た？
โอเคติ๊ก
一体何があったの？
quest นะฮะอันนี้มันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะซึ่งภาษาญี่ปุ่นผมคิดว่ามันไม่น่าจะเล่นยากนะเพราะมีระบบ auto ด้วยว่ะคนดูเอาว่ามาแล้วว่าเอาล่ะคนดูมาต่อกันเลยนะครับนี่เราเดิน quest ก่อนนะนี่ผมปรับภาพสุดเลยนะคนดูอันนี้ปรับภาพสุดแล้วนะครับ
うん、顔色が良くなったわね。
ภาพโคตรสวยโคตรจัดโคตรตรึงบอกเลยนะครับ
恩返しがしたいんですって。もし何
อันนี้คือปรับภาพสุดเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ
あそこに見える見張り小屋からさらに進めば
สวยจริง นี่เป็นไงล่ะเครื่องผมก็
臨時救護所があるわ。
วิ่งแรงๆชิวๆนะครับ
早く向かっ
มันเป็น gaming phone นะคนดูนะของผมนี่มันชิลอยู่แล้วนะครับกับการเล่นเจ้าตัว เกมบนมือถือแบบนี้นะครับภาพแค่ไหนก็ไหวนะท่านผู้ชมนะ <laughs> ถ้าเป็นเกมบนมือถือนะคนดูนะ optimize มาดีๆเฮ้ยเอาว่ะ
うわあ、びっくりした。
โอเคคุย quest สักหน่อยนะครับช่วงแรกนะครับมันให้เราทำการแบบว่าคุย quest อะไรก่อนนะโอเค
もし君の活躍がなければ。
นี่เปิดกระเป๋า ใส่ของ เฮ้ยเอาว่าโอ้มีระบบใส่ของด้วยโอเคแหลมเลยนะฮะอันนี้ปุ่มใหม่เข้ามาแป๊บนึงผมขอเพิ่มปุ่มก่อน นี่ ในวิธีการต่อเมาส์คีย์บอร์ดอยู่ในหน้าคำบรรยายใต้คลิปเลยนะใครอยากทำแบบผมนะคนดูนะ มาว่าคนดูเดี๋ยวเราไปทำ quest กันสักหน่อยนะครับนี่มันให้ติ๊กไปตรงนี้นะโอเครับ quest นะครับ
おお、
ไหนให้ทำอะไรโอเคไม่มีปัญหาครับพี่ไปเลยเด็กคร
なかのっと。ウエスクバ殿は海岸の見張り小屋に行ったはずだ。
ับ เนี่ยรู้สึกว่ามันยังไม่มีในส่วนของภาษาอังกฤษเข้ามานะครับยังเป็นภาษา ญี่ปุ่นอยู่นะฮะท่านผู้ชมนะจริงๆก็อยากให้มีภาษาอังกฤษเข้ามาด้วยนะมันจะได้เล่นง่ายเนาะคนดูเนาะ
いらっしゃい。
โอเค skip ครับ
シャルマンさんには、あなた が 例の救出された兵士たちが丘の下で手当てを待っ
let's go let's go man โอเค ไป ต่อฮะ ไปต่อเลยนะครับไหนไปตรงไหนต่อ เฮ้ย เดี๋ยวหามุม ให้ไปตรงนู่นใช่ไหมโอเคนี่ไอ้ติ๊ก quest ไปอ๋อกดติ๊ก quest ปุ๊บมันก็ไปเลยนะอัตโนมัติเลยนะครับง่ายอยู่นะ นี่ให้มาช่วยนะครับ อ๋อช่วยปฐมพยาบาลโอเค very good ไม่ยากไม่ยากคนดู ปฐมพยาบาลสักหน่อยแบบตึงๆนะน้องเฮ้ยน้องโอ้โหเบิ่มเบิ่มคือรือเลยว่ะ <coughs> quest ต่อไปนะฮะนี่มีระบบ up level ด้วยนะฮะท่านผู้ชม
な んとか
ไหนดูดิ
気をつけて。まだ傷が治りきってないの。
ใช้งานได้ดีอยู่นะอย่างนี้ กด quest ไปครับ มันจะเป็นมาในทีมของไวกิ้งนะ MMO แนวไวกิ้งเลยนะครับโหนักธนูเรานักธนูคนนี้ทำไมมันเบิ่มเบิ่มแท้ จะไปฟันใครทานผมบอกเลยถ้าเล่นสายโกงๆนักฟาร์มนี่แนะนำนักธนูนะคนดูนะอันนี้ผมแบบโอ้กว่าจะไปฟันถึงแต่ละตัวได้นะ <laughs> ถึงกระท้อนะครับ เอาดิ skill สักหน่อย โกหนวดโกตรึง ฟันฟันฟันรัวๆฟันรัวๆฟันที่ว่าเหยิน นี่ ฟันรัวๆฟันรัวๆฟันรัวๆโกหนวดโกตรึงเฮ้ยมันจบ quest แล้วนะนี่ผมว่านะคุณดูนะ จบ quest แล้วไป รับ quest ต่อไปครับ
すごい。こんな、
ไป
もしかして、あの神託の戦士の？
รอนะครับรอคำสั่ง quest มาก่อนนะครับ โอเคไป quest ต่อไปนะฮะ โกโนดโกตรึง มาว่ามาว่า
どこか怪我したりしてない？
ภาพสวยอยู่นะคนดูถ้าเป็นเกมแนว MMO แบบบนมือถือแบบเนี้ยภาพได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดอยู่นะ
やっぱりあなたすごいわ。
ก็อย่างที่เขาบอกนะครับเขาพัฒนามาจาก Unreal Engine 4 นะตอนนี้มีถึง Unreal Engine 5 นะครับแสดงว่าเกมนี้พัฒนามานานแล้วนะบนมือถือนะแล้วก็สเปคมือถือในทุกวันนี้ก็สามารถที่จะใช้งานบน Unreal Engine ได้ก็ถือว่าดีโอ้โหภาพก็ถือว่าสวยนะแต่เนี่ยเกมที่ใช้ Unreal Engine น่ะในการพัฒนาเกมนะครับเยอะอยู่นะคนดูเพราะว่าผมเห็นหลายเกมนะอย่างเช่นเจ้าตัวเกม อะไรนะ
おーい、ここよ。
Earth Survival อะไรอย่างเงี้ยนะ
ね。すぐ着いた。
แล้วก็ไอในส่วนของอะไร Project Ashby อะไรพวกเนี้ย
私たちはこれから マナハイム戦士団を
นะครับอันนั้นก็เป็นแบบ Unreal Engine 4 นะ
アシェラットさんは 兵営にいるわ。
ส่วนใหญ่
緊張しなくて大丈夫よ。
พวกแบบเกาหลีกับจีนเนี่ยเขาจะใช้ Unreal Engine 4 ในการแบบพัฒนาเกมนะครับทั้งมือถือทั้งในส่วนของนี่เลยนะแล้วก็คนที่เขาใช้เยอะๆเหมือนกันก็จะเป็นในส่วนของโปรแกรม Unity นะครับ Unity ก็ภาพสวยเหมือนกันนะ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย มาว่ะ ไป ตอนนี้เราเดินไปก่อนนะฮะ
まだ何の手がかりもつかめていないとは。近海で起きた事件なんだぞ。
เฮ้ย มาแล้วว่ะ คุยก่อนคุยก่อน
こんなありさまで我々がマナハイムを守護する戦士団だと言えるのか。
เดี๋ยวนี้มันเป็นเนื้อเรื่องนะฮะนี่
申し訳ございません、アシュラート様。全力を尽くして捜索していますが、
โอ้ข้ามไม่ได้ซะด้วยนะอันนี้
目撃者の証言がデタラメばかりで。
เนื้อเรื่องเนื้อเรื่อง
その目撃者を連れてきました。
ご苦労だった、レスクバ。君は初めて見る顔だな。うん。
เจอแต่ว่าอะไรกันเจอก็ห้ามมา
それは本当か？悪臭を漂わせる腐った木のような魔物に、
นี่อันนี้ skip ได้อันนี้ skip ได้โอเค
船よりも巨大な信じられない話ばかりだが、中央にある女神像を過ぎて、
ส่ง quest นะครับส่ง quest มาต่อไปเลยฮะไหน
人々が集まっている倉庫や交換屋もあるから覗い。
เอ้า ทำไมเราเดินติดอยู่งี้ล่ะเฮ้ย ทำไมมุมภาพมันแปลกๆ ทำไมมุมภาพเราแปลกๆวะ มาคนดูมาวิ่ง quest สักหน่อยละกัน เฮ้ยโคตรโหดเดี๋ยวผมเปิดโหมด Rampage มือถือก่อนให้มันแบบว่าอันนี้นะครับคนดูแรงๆสักหน่อยนะใน quest ต่อไปให้ไปตรงนี้ใช่ไหมโอเค very good ไปเลยครับโคตรโหดตึงๆครับพี่ ไหนไปฝั่งนี้ใช่ไหมโอเค โอ้แต่ quest มันเดินนี่นะคนดูนะเดินเรื่อยๆเลยนะครับชิวๆเลยนะ โอ้โหผู้เล่นโคตรเยอะนะคนดูดูดิแม่งวิ่งกันว่อนเมืองนะ <laughs> นี่เปิดแค่เซิร์ฟญี่ปุ่นนะเนี่ยผมบอกเลยนะมันยังเร่กันขนาดนี้เลยนะเนี่ยเซิร์ฟญี่ปุ่นนะเนี่ยโอ้คนเล่นเยอะจัดๆเลยนะคนดูไปไป โอเคทำการแบบว่าซื้อของใช่ไหม
またいらっしゃると思ってましたよ。
very good มันให้ซื้อของชัวร์เลยอันนี้ดูทรงแล้ว หรือขายวะ ให้ทำอะไรอ๋อโอเครับของโอเคตรงนี้ไม่มีปัญหาครับพี่
ポーションは必需品だ。十分な数を君が
เข้าใจแล้ว ไม่เคยคัดจัดให้ตลอด
城門を出て道に沿って進めばすぐで
ไปที่นี่ไปตรงไหนต่อครับ กดไปนะกด
頼んだぞ。
quest ไปเรื่อยๆนะครับนี่เห็นไหมมันจะมี quest ขึ้นนะอันนี้เป็น quest หลักนะผมว่าผมจะวิ่ง quest หลักก่อนนะครับ เอ๊บอยไปเลยซื้อกุ้ย โอ้อยู่ไกลเหมือนกันนะเนี่ย เอาละ ออกมานอกเมืองแล้วนะฮะ
どちらさんで？
คุย
私は、
quest
アシェラ、実のこのように大事に育てたんだ。
โอเค เรียบร้อยไปตรงไหนต่อ อ๋อให้ไปจัดการไอ้ตัวนี้5ตัวสินะไม่มีปัญหาครับพี่นี่ใส่เลย เฮ้ยโอ้โหตีกระแกะ <laughs> เกมแม่งมีแต่เลือดนะฮะ มีแต่เลือดมีแต่เลือดมีแต่ลาว5ตัวสินะ ไอ้ skill มันจะ auto ให้เองนะครับตัวเรายังมีแค่ skill เดียวนะจากตอนที่อยู่บนเรือนี่ skill โคตรเยอะคนดูผมบอกเลย โอเคอันนี้เสร็จแล้วไป quest ต่อไปครับ
もしかして体にまだら模様のある図体の大きいやつを。
ยังใส่กระแกะไม่ยุดไม่หย่อนเลยนะ โอเค
平原の近くにいるはずだから、
ไปวิ่งส่ง quest นะครับ
すぐに見つかるはずだ。怪我しないように気を。
อีก quest อยู่นี่โอเค60กว่า60กว่าเมตร โอ้ตีแกะดำนี่ว่าปะโถเอ้ยตีแกะขาวแล้วก็มาตีแกะดำ <laughs> ไม่มีปัญหาครับพี่โอ้แต่ว่า เกมนี่บอกเลยนะถ้ามือถือไม่แรงจริง run ไม่ได้นะครับของผมนี่ run ได้ประมาณ40เฟรมแล้วนะ นี่40 40 50เฟรมนะ มือถือต้องแรงนะครับพอตัวเลยนะถึงจะ run ได้ชิวๆนะ แทงแทงอย่างเงี้ยนะนี่ผมเปิดโหมด rampage แล้วนะคนดูแบบโหมดแบบว่าแบบร้อนเขาเรียกว่าอะไรนะเพิ่ม ให้ CPU มันแรงขึ้นนะนะครับ overclock โคตรตรึง แทงแทงโอเคครบ5ตัวแล้วใช่ไหมรับ quest ครับส่ง quest สักหน่อย
やっと終わったか。
โอเคครับพี่ไหนไปตรงไหนต่อ
あんたにぴったりのプレゼントを用意しておくよ。
โอเคฝั่งนู้นนะครับไป let's go เอ๊บอย มาแล้วว่ามาแล้วว่า
やあ、いらっしゃい。
คุย quest สักหน่อยนะครับโอเค
プレゼントを渡さない。
skip เลยครับตอนนี้
さあ、これをやろう。
Very good กดด้านบนโอเคตรงนี้ใช่ไหมเฮ้ยคืออะไรอ๋อม้านี่ไงมีม้าให้ขับแล้วด้วยนะ โอ้เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ โคโนดโคตรึงคนดู
ほら、簡単だろ。そうだ、うちの息子が
คุย quest นานแท้
湖の近くにいるはずだから、すぐにわかるはず。
แหมผมว่าเล่นได้เรื่อยๆนะแต่ MMO แบบเนี้ยนะครับนี่มีม้าให้ขับแล้วว่ะเฮ้ยยังกับ The Witcher ผมบอกเลย <laughs> มัน The Witcher หรือเปล่าเนี่ยคู่แข่ง The Witcher หรือเปล่านะครับ The Witcher เวอร์ชันวาฮัลลาหรือเปล่า มานะครับมาส่ง quest ตรงนี้นะเวลาเดินไกลๆมันจะมี quest นะมีมาช่วยหนุ่มรอหนุ่มน้อยนะคุณดูนะ โอเคนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมODIN Valhalla Rising นะในเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับตอนนี้ครับเปิดเล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android แล้วนะท่านผู้ชมนะใครที่เล่นบน iOS นะครับให้ย้าย store ไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะท่านผู้ชมนะแล้วก็เปลี่ยน time zone เวลานะครับเป็นญี่ปุ่นนะครับเปลี่ยน time zone นะเป็นญี่ปุ่นเป็นโตเกียวอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เข้าเกมแล้วก็เล่นได้ปกติเลยนะครับส่วนใครที่แบบว่าเอ้ย พี่ทำไมมันเข้ายากมันเข้าไม่ได้นะครับก็แนะนำนะครับให้เล่นบนมือถือนะมือถือมันจะมีในส่วนของเปลี่ยนเหมือนกันนะครับเปลี่ยน store นะครับย้ายไปที่ญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับหรือว่าลงแบบ APK ก็ได้ผมแนะนำลงแบบ APK นะครับแล้วก็เข้าเกมได้เลยนะครับอันนี้ไม่ต้องใช้ VPN ในการเข้านะท่านผู้ชมนะส่วน PC เนี่ยตอนนี้นะครับมันยังมีปัญหาอยู่นะครับแต่ก็มีลิงก์อยู่ด้านล่างนะเพราะว่าลิงก์มันอยู่ๆกดไปปุ๊บมันไปขึ้นบน เจ้าตัว มือถือนะท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้หมดเลยนะครับด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะวิธีการลงก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้พี่โค้กขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งที่กับพี่โค้ก Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรึงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย